ในขณะที่ปัจจุบันนี้มีความสนใจเกี่ยวกับการนำดอกไม้มาประกอบเป็นอาหารกันมาก ทั้งในหมู่คนไทยและชาวต่างชาติ แต่ความจริงคนไทยเราและคนชาติต่างๆ นำดอกไม้มาประกอบเป็นอาหารหวานคาวกันมานานแล้ว ลองนึกกันดู เมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงจากหน้าร้อนย่างเข้าสู่หน้าฝน หรือเมื่อฤดูกาลจะเปลี่ยนจากปลายฝนไปสู่ต้นหนาว คนไทยแต่ก่อนก็จะจัดทำอาหารที่เป็นยาเสริมเข้าไปในสำรับ เช่นแกงส้มดอกแคเพื่อกันและแก้ไข้หัวลม มีดอกกระเจียวไว้แกล้มน้ำพริกทั้งอร่อยทั้งแก้หวัดคัดจมูก หรือยามที่ดอกสโหนพราวไปทั้งท้องทุ่ง ก็เป็นเวลาที่เด็กๆจะได้กินขนมดอกสโหนแสนอร่อย และผู้ใหญ่ได้กินแกงส้มดอกสโหนหรือดอกสโหนผัดน้ำมันบ้าง ต้มกะทิบ้างจิ้มน้ำพริก นี่ยังไม่รวมถึงดอกไม้ที่จัดอยู่ในประเภทของผักที่หากินได้ง่าย มีขายกันอยู่ทั่วไป อย่างดอกกระหล่ำ ดอกกุ้ยช่าย ดอกกล้วยหรือหัวปลีและดอกขจร แต่ที่การกินดอกไม้เพิ่งจะมาตื่นตัวเป็นที่สนอกสนใจ ก็เพราะมีแนวคิดที่ว่าการกินดอกไม้นั้นเปรียบประดุจการเสพเอาศิลปะที่ธรรมชาติได้รังสรรค์มาแล้ว ทำให้ได้อิ่มทั้งกายและอิ่มทั้งใจไปในคราวเดียวกัน ซึ่งก็คงเป็นเพราะดอกไม้เป็นศูนย์รวมของสีสันความงามและกลิ่นหอมเฉพาะตัวของดอกไม้แต่ละประเภท ตลอดจนรสชาติที่มีทั้งเปรี้ยว หวาน มัน ขม เผ็ด แตกต่างกันไปตามชนิดของดอกไม้ ลองนึกดูว่ามีดอกไม้อะไรบ้างที่คนไทยเรากินได้ จะพบว่ามีจำนวนมากจนน่าแปลกใจ และในจำนวนดอกไม้หลายสิบชนิดที่เรานำมาเป็นอาหารนั้น มีทั้งที่เรากินเป็นอาหารโดยตรง และที่กินโดยทางอ้อม คือแม้จะไม่ได้นำตัวดอกมาเคี้ยวกลืนผ่านกระบวนการย่อยการดูดซึมของร่างกาย แต่เราอาจจะนำมาเป็นวัตถุดิบให้สี กลิ่น รสในการปรุงอาหารได้ ตัวอย่างดอกไม้ที่ให้สีในการปรุงแต่งอาหารได้แก่ เกสรดอกแซฟฟรอน หรือหญ้าฝรั่นตามที่คนไทยเรียก ให้สีเหลืองละมุนในอาหารหลายอย่าง แต่ที่คุ้นตาที่สุดเห็นจะเป็นข้าวหมกไก่ เกสรดอกชมพู่มะเหมี่ยวให้สีชมพูอมแดงสวยจับตา ดอกเฟื่องฟ้าสีแสดสดใสให้สีชมพูที่ไม่จัดจ้านเหมือนสีดอกจริงของมัน ดอกกระเจี๊ยบแดงซึ่งที่จริงแล้วไม่ใช่ดอก หากแต่เป็นกลีบเลี้ยงที่กลีบดอกจริงร่วงหล่นไปแล้ว และเจริญเติบโตต่อมาจนมีลักษณะแข็งขึ้นเล็กน้อย เอากลีบเลี้ยงนี้มาต้มกับน้ำ จะได้สีแดงทับทิมที่เมื่อปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายกับเกลือแล้ว จะได้น้ำกระเจี๊ยบรสอมเปรี้ยวอมหวานและมีรสเค็มปะแล่มปะแล่มของเกลือมาช่วยปรุงแต่งรสให้กลมกล่อมขึ้น เป็นทั้งเครื่องดื่มรสอร่อย และเป็นทั้งเครื่องดื่มสมุนไพรแก้หวัดแก้เจ็บคอ เพราะในดอกกระเจี๊ยบแดงมีสารที่มีฤทธิ์ในการฆ่าแบคทีเรีย นอกจากนี้ในดอกกระเจี๊ยบยังมีวิตามิน เอ และ ซี ช่วยบำรุงสายตา บำรุงกระดูกและฟันอีกด้วย ดอกดินซึ่งน้อยคนนักจะเคยพบเห็นให้สีดำ ดอกชบาแดงที่เด็กๆชอบเด็ดมาเล่นหม้อข้าวหม้อแกงหรือเล่นขายของกัน โดยจะเด็ดเอาดอกมาหั่นสมมุติเป็นผักเป็นกับข้าว เด็ดใบชบามาหั่นฝอย หรือมาตำขยำกับน้ำเปล่า จะได้น้ำข้นๆเหนียวๆ เอามาเล่นสมมุติเป็นน้ำมัน ดอกชบาสีแดงสวยใสนี้ ให้สีผสมอาหารสีม่วงแดง ซึ่งหากเพียงบีบมะนาวลงไปก็จะให้สีแดงสด เช่นเดียวกับดอกอัญชัน ที่เมื่อนำมาตำคั้นน้ำแล้วจะให้สีม่วง แต่หากบีบมะนาวเติมลงไปในน้ำที่คั้นจากดอก ก็จะกลายเป็นสีน้ำเงิน คิดแล้วน่าอัศจรรย์ในภูมิปัญญาบรรพบุรุษไทยในการเล่นสนุกกับธรรมชาติ ว่าท่านทราบได้อย่างไรหนอ หันมาดูดอกไม้ที่เราบริโภคทางอ้อมอีกทางหนึ่ง คือการเสพเอากลิ่นหอมของมัน ดอกไม้ที่ให้กลิ่นหอมในอาหารหวานคาวของไทย มีอยู่มากมายหลายชนิด ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดดูได้จากขนมไทยที่ทั้งอร่อยทั้งหอมทั้งหวาน ดอกไม้ที่ให้กลิ่นแก่ขนมไทยมีหลายชนิดเช่น ดอกกุหลาบ ดอกมะลิ ดอกกระดังงาไทย ดอกนมแมว เป็นต้น แม้ในปัจจุบันจะมีกลิ่นสังเคราะห์ให้ใช้แทนกลิ่นดอกไม้จริงก็ตาม แต่ความนิยมในการใช้กลิ่นดอกไม้จริงจากธรรมชาติยังเป็นที่นิยมอยู่ ทั้งในแง่ของการอนุรักษ์ และในความนิยมที่เชื่อมั่นว่าหอมเย้ายวนใจกว่ากลิ่นเทียม แต่อย่างไรก็ตาม การใช้กลิ่นจากดอกไม้จากธรรมชาติก็ยังมีข้อจำกัด เพราะการเพาะปลูกดอกไม้ส่วนใหญ่ในปัจจุบัน เกษตรกรมีการใช้สารเคมีทั้งในปุ๋ยและในยาฆ่าแมลง ทำให้บางครั้งการปรุงแต่งกลิ่นจากดอกไม้สดให้แก่ขนมอาจจะมีของแถมคือสารพิษปนเปื้อนด้วยก็ได้ กลายเป็นกลิ่นหอมยวนใจแฝงภัยร้ายไป ดังนั้นหากไม่ใช่ดอกไม้ที่เราปลูกเองซึ่งมั่นใจได้ว่าปลอดสารพิษแล้ว การนำดอกไม้มาใช้ไม่ควรให้สัมผัสกับขนมหรือวัตถุดิบในการทำขนมโดยตรง เช่นหากจะนำดอกไม้มาอบน้ำหรืออบขนม ควรมีภาชนะรองรับไม่ลอยลงในน้ำหรือวางลงบนขนมทั้งอย่างนั้น หรือในน้ำชาที่บางท่านนิยมดื่มชาดอกมะลิ โดยจะนำดอกมะลิตากแห้ง ผสมไว้กับใบชา เพื่อที่เวลาชงจะได้หอมกรุ่นชื่นใจยิ่งขึ้น ซึ่งในกรณีนี้หากมิใช่เป็นมะลิจากต้นที่ท่านปลูกเอง และมั่นใจว่าไร้ยาฆ่าแมลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะก็ขอแนะนำว่าอย่าดีกว่า ให้ดื่มน้ำชาธรรมดาธรรมดาไปตามเดิมจะดีกว่า ส่วนการนำดอกไม้มาบริโภคเป็นอาหารนั้น ก็ทำได้หลายรูปแบบหลายวิธีการ มีทั้งกินดิบๆ ต้ม ลวก ผัด ทอด แกง ยำ และอีกนานาวิธี ลองมาดูกันที่การกินดอกไม้แบบที่ไม่ผ่านการปรุงแต่ง เพียงแต่ล้างให้สะอาดก็กินได้ก่อน ซึ่งการกินแบบนี้ดอกไม้ก็คือเครื่องแก้ม เครื่องจิ้ม หรือเป็นของแนมนั่นเอง ดอกไม้ประเภทนี้มีหลายชนิด เช่น ดอกกระถินอ่อนที่อุดมคุณค่า มีทั้งแคลเซียม ฟอสฟอรัส และธาตุเหล็ก ดอกกระถินซึ่งเป็นผลพลอยได้ที่ติดมากับยอดกระถินนี้ จิ้มกินกับน้ำพริกอร่อยดีนัก หัวปลีหรือดอกกล้วยนำมาฝานตามยาว แช่ลงในน้ำที่ผสมน้ำมะนาวไว้แล้ว หรือทาน้ำมะนาวให้ทั่ว ตามหน้าตัดของหัวปลีที่ผ่าออกเพื่อไม่ให้หัวปลีดำ หัวปลีนี้เป็นผักแนมชั้นดีสำหรับอาหารไทยหลายชนิด เช่น ผัดไทย เต้าเจี้ยวหลน กะปิหลน และกะปิคั่ว โดยเฉพาะกะปิคั่วหากไม่มีหัวปลี ก็เหมือนกับมีเจ้าเงาะแต่ไม่มีนางรจนานั่นทีเดียว ดอกไม้พื้นบ้านของไทยหาได้ตามแม่น้ำลำคลอง ที่นอกจากดูสวยงามน่ารักแล้ว ยังเป็นผักจิ้มน้ำพริกที่แสนอร่อยยังมีอีกมาก เช่น ดอกขาเขียด ดอกแต้ว และดอกผักตบไทยที่ปัจจุบันน่าน้อยใจนัก เพราะคนไทยรู้จักน้อยกว่าดอกผักตบชวา กระบวนการเสพศิลป์กินดอกไม้ประการต่อมาก็ยังคงเป็นการนำดอกไม้มาทำเป็นอาหาร โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการใช้ความร้อนใดๆ คือการนำดอกไม้มาเป็นส่วนผสมเครื่องปรุงของอาหารง่ายๆ อย่างยำหรือสลัด ดอกไม้สดที่นิยมใส่ในยำได้แก่ เกสรดอกชมพู่มะเหมี่ยวที่นอกจากจะสามารถนำมาปรุงเป็นยำสีสวยและมีกลิ่นหอมแปลกแล้ว ยังมีรสชาติอมเปรี้ยวนิดๆมันหน่อยๆ ที่หากใครได้ลิ้มลองไปต้องติดใจ ดอกดาหลาก็เป็นดอกไม้สีชมพูสวยอีกดอกหนึ่ง ที่หากนำมาซอยหยาบๆ ใส่ลงในยำหรือในข้าวยำ จะช่วยเพิ่มทั้งรสชาติเปรี้ยว ใช้แทนส้มโอหรือน้ำมะนาวในข้าวยำได้ แถมยังช่วยให้อาหารจานนี้มีสีสันสวยแปลกตาออกไปอีก ยังมีดอกไม้สวยหวานชนิดอื่นที่นำมาทำเป็นยำได้ อย่างกลีบดอกกุหลาบมอญ หรือดอกไม้สีส้มสดรสชาติเปรี้ยวถึงใจจากไม้ใหญ่อย่างต้นอโศกน้ำที่เด็ดมาใส่ในยำก็อร่อย ใส่แกงส้มไว้ซดน้ำก็แสนจะคล่องคอ ดอกแต้วที่มักนิยมนำใบของมันมาเป็นผักแกล้มแหนมเนืองนั้น ดอกก็สามารถเอามายำกินได้และมีสีชมพูสวยดี ดอกไม้กินดิบที่ปรุงมาในอาหารจานยำหรือสลัดบางชนิดก็ไม่น่าเชื่อว่าจะกินได้ เช่นดอกดาวเรืองหม้อและดอกคาร์เนชั่น ดอกไม้สองชนิดนี้นอกจากจะมีสีสันและรูปทรงดอกที่ดูสวยงามน่ารัก จนไม่อยากจะเด็ดกลีบออกมาทำอาหารแล้ว ยังมีกลิ่นรสพิเศษเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือติดจะฉุนเล็กน้อย แต่ก็เหมาะสำหรับอาหารบางประเภทและเป็นที่ชื่นชอบของคนหลายคน โดยเฉพาะดอกคาร์เนชั่นนั้นหากนำมาแกล้มหรือเป็นผักแนมกับอาหารจานที่มีรสจัดของเครื่องเทศแล้วจะช่วยชูรสได้มาก เช่น ข้าวแกงกะหรี่เป็นต้น หากนึกไม่ออกว่ารสชาติการกินจะเป็นทำนองไหน ให้ลองนึกถึงการกินหัวหอมแดงหรือกระเทียมดองแกล้มกับแกงเผ็ดดู คงจะได้ความรู้สึกที่ใกล้เคียงกัน การต้มและการลวกเป็นกรรมวิธีปรุงอาหารที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งของการกินดอกไม้ดอกไม้ที่นำมาต้มหรือลวกกินได้มีอยู่หลายชนิด เช่น ดอกฟักทอง ดอกผักตบชวา ดอกแค ดอกกระทือ ดอกกระเจียว ดอกแต้ว ดอกชมพู่มะเหมี่ยว ดอกสะเดา ดอกงิ้ว ดอกผักปรัง ดอกขจร ดอกสโหน และดอกดาวเรืองกับดอกทุเรียนที่ยังตุมๆอยู่ ในกระบวนผักต้มหรือลวกนี้ บางชนิดบางคนก็ชอบให้ราดกะทิด้วยก่อนนำไปเป็นผักจิ้มน้ำพริก เช่น ดอกแค ดอกฟักทอง และดอกทุเรียนเป็นต้น สำหรับดอกทุเรียนซึ่งบางท่านนิยมนำมายัดไส้หมูกุ้งสับปรุงรส ทำเป็นขนมจีบแบบไม่ต้องง้อแป้งนั้น เราจะนำมาเป็นอาหารเฉพาะดอกที่ยังตูมอยู่ เพราะดอกบานมีฤทธิ์เป็นยาถ่าย กินเข้าไปจะเป็นการอร่อยปากลำบากท้องไม่คุ้มกัน และดอกไม้ลวกบางชนิดก็เหมาะสำหรับเป็นเครื่องแก้มของแนมสำหรับอาหารบางอย่าง เรียกได้ว่าเป็นของที่ควรมีคู่กัน เหมือนอย่างมีแกงส้มก็ต้องมีปลาสลิดทอดอย่างไรอย่างนั้น นั่นคือ ดอกชมพู่มะเหมี่ยวลวกจะเข้ากันได้ดีกับน้ำพริกกะปิ กะปิคั่วและปลาร้าหลน ส่วนดอกดาวเรืองตูมลวกรสเผ็ดซ่าก็จะอร่อยดียิ่งขึ้นเมื่อได้จิ้มกับน้ำพริกกะปิ กะปิคั่วหรือกินแกล้มกับลาบ และแน่นอนดอกสะเดาลวกก็ต้องคู่กับน้ำปลาหวาน และนอกจากการนำดอกไม้มาต้มหรือลวกเพื่อทำเป็นอาหารแล้ว เรายังนำดอกไม้มาต้มสำหรับทำเป็นเครื่องดื่มเพื่อแก้กระหายคลายร้อน แถมในบางตำรับยังมีสรรพคุณเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรอีกด้วย เช่น น้ำดอกคำฝอย มีสรรพคุณช่วยลดไขมันในเส้นเลือด น้ำดอกเก๊กฮวยแก้ร้อนในบำรุงหัวใจเป็นต้น ส่วนในการชุบแป้งทอดหรือชุบไข่ทอดนั้น มีดอกไม้หลายชนิดที่เรานิยมนำมาทำ เริ่มจากชุบไข่ทอดที่เห็นกันมากก็ได้แก่ ดอกขจร ดอกทุเรียนและดอกสโหนส่วนดอกไม้ชุบแป้งทอดนั้นมีมากชนิดหน่อย คือมีทั้งที่ทำแล้วกลายเป็นของว่างจานหนึ่ง อย่างหัวปลีชุบแป้งทอดก็เป็นของว่างแสนอร่อย เมื่อกินกับน้ำจิ้มที่เคี่ยวจากน้ำส้ม น้ำตาล เกลือ เติมรสเผ็ดด้วยพริกตำหรือซอสพริก และเพิ่มความเข้มข้นด้วยถั่วลิสงคั่วบดหยาบ ดอกไม้ชุบแป้งทอดบางชนิดก็เหมาะดีเมื่อจิ้มกับน้ำพริก เช่น ดอกขจร และบางอย่างก็เหมาะสำหรับเป็นเหมือด คือผักแกล้มของขนมจีนน้ำพริก เช่นดอกลั่นทมขาวหรือดอกลีลาวดีที่จะต้องเด็ดก้านเขียวๆ เพราะมีรสขมออกก่อน ดอกพวงชมพู ดอกเฟื่องฟ้า กลีบดอกบัวหลวง ดอกไม้ชุบแป้งทอดเหล่านี้ เนื่องจากใช้เวลาในการปรุงไม่นานนัก จึงยังทำให้คงสีสันและรูปทรงของดอกดูสวยน่ารักไม่น้อย ดอกไม้ชุบแป้งทอดเหล่านี้ หลายคนจึงนิยมนำมาเป็นของว่างที่ดูมีความสุนทรีโดยนำมาจิ้มกับซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศตามชอบ ซึ่งแป้งที่ใช้ชุบทอดนี้จะใช้แป้งสำเร็จรูปที่มีขายในท้องตลาดก็ได้ หรือจะผสมเองก็ไม่ยากเย็นอะไร เพียงใช้แป้งข้าวเจ้าสองส่วน ผสมกับน้ำปูนใสหนึ่งส่วน เพื่อเพิ่มความกรอบ และเติมพริกไทยกระเทียมเกลือตามชอบ การดองก็เป็นอีกกรรมวิธีหนึ่งในการปรุงอาหารจานดอกไม้นี้ การดองก็ใช้น้ำดองผักยักย้ายได้หลายกระบวนตามแต่จะชอบเช่นกัน บางท่านอาจดองด้วยน้ำส้มน้ำตาล บางท่านอาจชอบดองด้วยน้ำมะพร้าว และบางท่านอาจชอบดองด้วยน้ำซาวข้าว ก็ว่ากันไปตามรสนิยม ดอกไม้ที่นิยมนำมาดองมีอยู่หลายชนิดเช่น ดอกกุ่มบก ดอกผักเสี้ยน อันเป็นผลพลอยได้จากการเด็ดยอดผักเสี้ยนมาดองทำให้ได้ดอกของมันติดมาด้วย วิธีการนำผักเสี้ยนมาบริโภคเป็นอาหารนี้ แสดงถึงภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ เพราะในผักเสี้ยนดิบนั้นมีสารพิษไฮโดรไซยาไนด์ที่หากกินเข้าไปแล้วอาจถึงตาย แต่เมื่อนำมาดองแล้วสารพิษที่ว่าจะไม่มีหลงเหลืออยู่เลย น่าแปลกใจนัก ผู้ใหญ่แต่ก่อนช่างรู้ได้อย่างไร ดอกไม้ดองดอกต่อมาคือดอกชุมเห็ดเทศ ที่นิยมดองกับน้ำซาวข้าว ดอกชุมเห็ดเทศที่ดองแล้วกินอร่อยนี้ก็มีข้อจำกัดว่า แม้จะอร่อยก็อย่าเพลิดเพลินเจริญอาหารเกินกว่าสามดอก เพราะมีฤทธิ์เป็นยาระบาย หากกินมากเกินไปจะทำให้ท้องเสียได้ ยังมีดอกไม้อีกหลายชนิดที่สามารถยักย้ายทำอาหารได้หลายอย่าง และดอกไม้หลายชนิดก็ไม่น่าเชื่อว่าสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ ขอยกตัวอย่างดอกไม้ที่สามารถดัดแปลงทำเป็นอาหารได้หลายจาน เช่น หัวปลี ซึ่งนอกจากนำมาบริโภคด้วยวิธีที่เล่าข้างต้นแล้ว ยังสามารถนำมาแกงเลียง ยำหัวปลี หรือปรุงปนลงในยำกบเพื่อลดต้นทุน เพราะกบมีราคาแพง ทำเป็นห่อหมกหัวปลีแทนห่อหมกกุ้งในอาหารมังสวิรัติ แกงคั่ว และเผาหรือต้มใส่แกงต้มข่าไก่ หรือต้มยำ ก็อร่อยได้เนื้อได้หนัง ดอกขจร ดอกสโหน ดอกอโศกน้ำ ดอกแค ที่นำมาทำอาหารได้อีกสารพัด ทั้งผัดแกงจืด แกงส้มยำ ส่วนดอกไม้พื้นบ้านที่หลายท่านไม่เคยได้เห็นไม่เคยได้ยินชื่อ หรือบางชนิดเคยรู้จัก แต่ไม่คิดว่าจะกินได้ยังมีอีกหลายชนิด เช่น ดอกจมูกปลาหลด ดอกกระทือ ดอกตาลปัตรฤาษี ดอกผักปรัง ดอกพยอม ดอกมะขามที่สามารถนำมาตำผสมในน้ำพริกให้รสเปรี้ยวเหมือนกับใช้ฝักมะขามมาทำ และสุดท้ายคือดอกซ่อนกลิ่น ที่เราสามารถนำมาเป็นอาหารได้ทั้งดอกตูมดอกบาน ดอกซ่อนกลิ่นนี้นำมาผัดหรือแกงจืดก็อร่อย และให้กลิ่นหอมชื่นใจ ถ้าท่านเป็นคนที่ชอบอาหารที่ทำจากดอกขจร ดอกซ่อนกลิ่นก็เป็นอาหารจานดอกไม้อีกจานหนึ่งที่น่าลิ้มลอง อาหารดอกไม้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่เบื่อรูปแบบและรสชาติของอาหารที่จำเจ ซึ่งนอกจากจะทำให้เกิดอารมณ์อันสุนทรีระหว่างมื้ออาหารแล้ว ดอกไม้หลายต่อหลายชนิดยังมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรอีกด้วย เรียกได้ว่าในอาหารมื้อหนึ่งคุณจะได้ทั้งความอิ่มท้อง อิ่มตา อิ่มใจ ทั้งยังได้ฟื้นฟูสมรรถภาพของร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์อีกด้วย